สาม อ่าเดี๋ยวพนมมือไว้เดี๋ยวท่านพิจารณานะครับ
ปฏิสังโฆปินดาปาตังปฏิเสวามิ เนวัตวายะนามัทายะนามันดนายะนาภิปูชนายะ ยาวะเทวะอิมัสสะกยัสสะทุติยายาปนายะวิงสุปลัตติยาพรหมจริยานุกาหายะ อิติ ปุรานันจเวทนังปฏิหังสามินวันจเวทนังนุปาเทสสามิ
I think your mom wants
ยัตตลาจเมตวิสติอนวัตตาจะปาติหาโรจาติ
อ่าตอนนี้พระได้พิจารณาฉันเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ดีศักดิ์ลงทานเปิดได้ใช่ไหมครับนะพระฉันแล้วนะ อ่าโอเคครับอ่ะพระเริ่มฉันแล้วก็ฆราวาสก็เริ่มจ้วงใช่ไหมจ้วงไหม อ่าก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเด็กวัดอยู่ด้านด้านนอกก็มีนะครับก๋วยเตี๋ยวเด็กวัด รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะครับ น้ำซุปนี่ต้มทั้งคืนนะครับน้ำซุปเนี่ยนะ เพื่อมาทำบุญโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเด็กวัดตอนนี้เปิดแล้วนะฮะร้านกับข้าวพี่เดศักดิ์นะตอนนี้เปิดแล้วนะครับอ่าจ้วงเลยนะครับตอนนี้เพราะว่ามันหิวแล้วไง นะที่คาสาปรมาโลคาเขาบอกว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งนะ นะหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง กระเพาะเริ่มทำงานน้ำย่อยเริ่มทำงานแล้วกันนี้ต้องจ้วงอย่างเดียวเลยนะก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวที่ด้านนอกก็มีนะครับก๋วยเตี๋ยวเยอะเลยนะครับนี่รีบเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆจากร้านลูกศิษย์วัดนะครับ แล้วก็ขอบคุณอนุโมทนาในส่วนของอาหารภัตตาหารนะครับสมาคมชาวเหนือนะครับ ต่อไปเราจะได้สู่การชมการแสดงของโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของเรานะครับซึ่ง อตอนนี้ ใกล้อีกนิดนึงใกล้พร้อมหรือยังไม่รู้นะ ครูเค้กครูซีเกมนะครับเป็น ผู้นำของกับโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับ เราดูกันยาวๆไปเลยนะครับวันนี้เราโชคดีมากนะครับแล้วก็นิดนึงนะครับขอนิดนึงว่า ชุดทั้งหมดนี้จะร่วมแสดงในงานวชิระคอนเสิร์ตอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะอันนี้คือเป็นน้ำย่อยน้ำจิ้มนะ appetizer แค่นั้นนะท่านอยากจะชมการแสดงแบบเต็มสูบเลยวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะอันนี้แค่คัดมานิดหน่อยแค่นั้นนะครับนะคัดมานิดหน่อยนะครับต่อไปก็จะเจอ พร้อมการพร้อมหรือยัง ยังไม่พร้อมถ่ายรูปก่อน <laughs> ยังไม่พร้อม พร้อมยัง พร้อมโอเคนะครับพร้อมนะครับ ขอทุกท่านเชิญชมการแสดงโปงลางนะครับการเปิดวงโปง ลางนะครับ ขอทุกท่านได้เชิญรับชมรับฟังในโอกาสบัดนี้ครับ ขอเรียนเชิญครับผม
ฮัลโหล ใครเข้าแถวทางซ้ายตักอาหารทางซ้ายนะครับใครเข้าแถวทางขวาตักอาหารทางขวานะครับ ทางวัดยินดีนะครับอาหารอร่อยคนเยอะแต่ก็แบ่งๆกันไปนะครับ The line on the left take the food from the left. The line from the right side take the food from the right. Otherwise it's jamming up. Thank you. Have a happy Thai New Year.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงทุกคนด้วยนะครับ